สวัสดีครับ วันนี้ Gaming Gear มานำเสนอ Cloud Mix Buds 2 อ่ะ ลองดูวันนี้ Cloud Mix Buds 2 เป็นยังไง ไปดูกัน
Gaming Gears Thailand.
สวัสดีครับ วันนี้ Gaming Gear Thailand เรามานำเสนอ Cloud Mix Buds 2 นะครับเดี๋ยวแกะไปดูข้างในกันเลย แกะกล่องมานะครับ ในกล่องก็จะมีเคสสีดำก็คือมี dongle ให้ แล้วก็ตัวเชื่อมต่อ dongle ต่อไปก็จะเป็นสายนะครับ A to C มีจุกยางให้นะครับ ทั้งหมด 4 อันรวมกับที่อยู่ในเคสอีก 2 อันรวมเป็น 6 อันนะครับ เราไปที่เคสกันก่อนนะครับ เคสเป็นสีดำก็จะเป็นเคสหน้าตาประมาณนี้นะครับ ตัวเคสน้ำหนักของแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับสำหรับผมนะ ถ้าน้ำหนักประมาณนี้ชาร์จได้ประมาณ 1-2 รอบ แล้วก็มี dongle Type C ไว้เสียบกับโทรศัพท์มือถือหรือ device ต่างๆ ที่เป็นพอร์ต Type C แล้วก็มีปุ่มให้กดเพื่อส่งสัญญาณเนาะเราสามารถพกพาเสียบเข้ากับเคสได้เลย หรืออันนี้จะเป็นตัวรับสัญญาณ ถ้าสมมุติว่าเราอยากใช้การเชื่อมต่อผ่านระบบ 2.4 นะครับ ซึ่ง latency มันต่ำระยะมันจะได้ยาว เราก็เสียบกับตัวรับสัญญาณนี้แบบนี้ แล้วก็ต่อสาย A to C เนี่ยเข้ากับ device ที่เราอยากจะเชื่อมต่อ เดี๋ยวเราจะ test การเชื่อมต่อเนาะ คือข้อดีของ earbud อย่างหนึ่งเนาะ เวลาที่เราจุกเข้าไปในหูเนี่ย การทำงานของ earbud เนี่ย มันก็จะเป็นการทำงานที่เรียกว่ากันเสียงเข้าระดับหนึ่งแล้ว เพราะว่ายางเนี่ยมันจะไปอุดให้เสียงเนี่ยไม่เข้ามาที่แก้วหูเรานะครับ เดี๋ยวเราจะ test นะ ผมจะ test ผ่านระบบ 2.4 นะครับ ก็คือผ่านตัวนี้ใช้ dongle โอเค ใน preset นะครับ ก็จะตั้งค่าได้ก็คือ audio volume microphone นะครับ cancellation การตัดเสียงรบกวน แล้วก็ transparency ก็คือโหมดรับรู้เสียงรบกวนนะครับ แล้วก็มี audio preset ก็คือสำหรับฟังเพลงหรือว่าเน้นเบสสำหรับ gaming สำหรับโทรศัพท์สำหรับโหมดกลางๆทุกโหมดเนาะก็เซตได้ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของ noise control ก็จะมี 2 โหมดก็คือ cancellation กับ transparency นะครับ ก็คือเปิดรับกับปิดรับแค่นั้นเอง เดี๋ยวผมขอลองฟังเพลงได้ไหม คือจากความทรงจำของผมอะ HyperX ทำได้ดีในส่วนของเสียงของ vocal ก็คือเสียงใสเนาะเดี๋ยวผมขอลอง test ฟังดู โอเค ถ้าสมมติว่าเพื่อนอยากฟังเพลงนะ ผมแนะนำว่าต้องเข้าไป preset น่าจะ work กว่า คือผมเซตค่ากลางอะเสียงมันแค่มาครบ แต่ไม่ได้แบบมีอะไรโดดเด่นเลยเนาะ ผมกำลังลองเข้ามาในโหมดของ music นะ เสียงเบส มาค่อนข้างที่จะเยอะ อันนี้คือการเปลี่ยนแปลงที่ผมรู้สึกนะ เปลี่ยนจาก vocal เป็นเบส สูงขึ้น ส่วนฟังก์ชันการใช้งานนะครับ แบ่งออกเป็น 2 โหมด โหมดแรกก็คือโหมดฟังเพลง ดูหนัง กด 1 ครั้ง pause and play กด 2 ครั้ง skip track กดยาวก็จะเปลี่ยนโหมดเป็น active noise cancelling ก็คือตัดสิ่งรบกวนนะครับ กดยาวอีกทีนึงก็เป็นโหมด ambience ก็คือเปิดรับฟังเสียงจากรอบตัว มาในฟังก์ชันของการโทรเข้าโทรออกก็คือกด 1 ครั้งรับสายนะครับ กดอีก 1 ครั้ง mute ไมค์กด 2 ครั้งไม่รับสาย cancel เหมือนเรายุ่งอยู่ติดธุระอยู่เรากด 2 ครั้งปุ๊บเนี่ยมันก็จะขึ้นว่า miss call เดี๋ยวโทรกลับนะครับ ก็คือฟังก์ชันประมาณนี้ ส่วนแบตเตอรี่ 26 ชั่วโมง ต่อการชาร์จ 1 ครั้ง แล้วก็น้ำหนักของแบตเตอรี่ค่อนข้างเบา อันเนี้ยผมมองว่าก็ทำได้ ดี ก็ลองคำนวณดูนะครับว่าในราคา 5,000 กลางๆเนี่ย ฟังก์ชันที่ HyperX Cloud Mix Buds 2 ให้เรามาเนี่ย เพื่อนๆชอบไหมนะครับ ถ้าสมมติว่าสายชอบฟังเพลงเบสหนักๆ ตึบๆ ในวันนี้นะ ตัวนี้ตอบโจทย์ มีคอมเมนต์มาอยากรู้อะไรเพิ่มเติม เดี๋ยวผมมาตอบใต้คอมเมนต์ให้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กิ้งๆ ให้ Gaming Gears Thailand ให้เรามีกำลังใจทำคลิปดี ให้เพื่อนได้ฟังต่อไปนะครับ ขอบคุณนะครับ
Gaming Gears Thailand.